อ่านี่ ดูก่อนนะ
เฮีย มีอีกไหมอ่ะ
อ่ะรอแป๊บนะ เดี๋ยวเฮียจัดสวยๆจำๆให้เลย อ่ะนี่ ผืนนี้เลยนี่ อ่ะ ดูเลยดูเลย
เฮีย ผืนนี้ก็สวยนะว่าแต่มีสวยกว่านี้ไหมอะเฮีย
สวยกว่านี้อีกเหรอ ได้ได้เดี๋ยวเฮียจัดให้ นี่เลยผืนเนี้ยสวยแน่นอนแต่มันแพงเลยนะ
แพงเหรอเฮีย ดีเลยฉันชอบผ้าแพงๆอะเฮีย
อืม
มีแพงกว่านี้อีกไหม
แพงกว่านี้เหรอโอ้ย ถ้าแพงกว่านี้ต้องเป็นผ้าไหมแล้วอะ เฮียมีอยู่ผืนหนึ่ง เดี๋ยวไปมาให้ดู
จ้ะ ไอยุทธมึงตัดเลย เอาตัดดีๆตัดเร็ว
นี่ถ้างั้น นี่ผืนนี้เลย ผ้าไหมอย่างแพงเลยเนี่ยทั้งร้านเนี่ยมีอยู่ผืนเดียว แต่ว่าราคามันแพงมากนะเม็ดหนึ่งเกือบหมื่นเลยอะสนใจไหม
โห เมตรหนึ่งเกือบหมื่นเลยเหรอเฮีย ถ้าอย่างนั้นฉันขอดูก่อนนะ
อ่ะได้ดูก่อนเลย
โอ้ย ไอยศตัดเลยตัดตัด
ดูไปก่อนนะ
จ้ะ
เฮีย พามาส่งเฮีย คุณ ลงไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
อ๋อพอดีมือถือผมร่วงครับผมลงไปเก็บมา
อ๋อครับ เฮีย
อ้าว มาแล้วเหรอ
เรียกตั้งนานไปไหนมาเนี่ยเฮีย
โอ้ยไปดูพายลูกค้ามาโทษทีโทษที
อ้าวนี่ผ้า
เฮ้ย มาตอนไหนครับเนี่ย อ่ะ สรุปว่าไงจ๊ะชอบผืนไหนผืนไหนดี
เฮียเอาไว้วันหลังนะฉันยังไม่ถูกใจเลยอะไว้มาซื้อใหม่นะเฮียขอตัวก่อนนะเฮีย
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยดูดิ นั่งเลือกตั้งนานไม่เอาสักผืน
เฮียค่าผ้า
เฮ้ยเดี๋ยวดิ ทำไมผ้าไม่รอยตัดวะ เฮียว่าเฮียไม่ได้ตัดขายเลยนะเนี่ย
โล่งอกไปทีนะพี่นึกว่าจะโดนจับได้ซะแล้ว
เลย นั่นน่ะดิแต่ว่าโชคดีนะเว้ยที่เราอ่ะได้ผ้าไหมราคาแพงมาด้วยอ่ะว่าแต่เราจะเอาไปขายที่ไหนวะ
ฉันรู้พี่ฉันรู้จักร้านผ้าอยู่ร้านหนึ่งอยู่แถวๆนี้แหละเขารับซื้อผ้าทุกชนิดที่มีราคา ไอ้ผ้าไหมเนี่ยขายได้ชัวร์
ดีงั้นเรารีบไปกันอยู่ไหนอะร้านอะ
ทางนู้นเลยพี่
ไป
เฮ้ย
มีอะไรเฮีย
ไม่รู้อ่ะเฮียว่ามันแปลกๆอ่ะ เหมือนผ้ามันสั้นกว่าเดิมไงไม่รู้อ่ะ
หืมมันจะไปนไปได้ยังไงเฮีย
ก็นั่นน่ะดีมันเป็นไปได้ไงวะ
เฮียจ่ายค่าผ้ามาก่อนเร็ว 3,500 เดี๋ยวเจ๊คิมเขาว่าผม
เออ3,500นะ ฝากบอกเจ๊กิมด้วยบอกเจ๊คิดถึง
ไปเลยเฮีย
ไป
สวัสดีค่ะได้ยินว่าที่นี่รับซื้อผ้ามีราคาทุกชนิดใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
อืมถ้าอย่างนั้นฉันมีผ้ามาขายอะค่ะผ้าไหมราคาแพงด้วยนะคะ
ไหนขอดูหน่อยสิจ๊ะ นี่ค่ะ เฮียมดผ้าไหมผืนนี้เป็นผ้าไหมแท้ทอมือมีแค่ลายเดียวในประเทศตอนนี้ด้วยราคาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเลย
จ้า สวยสวยมากเลย
ผ้าไหมเหรอคะ
น้องคิมมาสวย
หืมเฮียตลอดเลย
<laughs> โอเคโอเค เฮียผืนนี้ก็ได้
ค่ะ
เฮียจะเอาไปขายต่อที่ร้านน่ะ เฮียคิดว่าน่าจะขายได้ราคาดีอ่ะ
ได้เลยค่ะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยพรุ่งนี้น้องคิมก็ให้เด็กไปส่งที่ร้านเฮียแล้วกันนะแต่ถ้าน้องคิมจะส่งเองเฮียก็ไม่ติดนะ
จ้า เฮียเนี่ยชอบมองตลอดเลย คนเราเขินเป็นอะ
มองหน่อยก็ไม่ได้
ผ้าไหมนี่คุณได้มาจากไหนเหรอคะ
พอดีว่าฉันซื้อผ้ามาตัดชุดอะค่ะแล้วเศษผ้ามันเหลือค่ะฉันเสียดายอะก็เลยเอามาขายไง
เป็นไปได้ไงอะ ผ้าเราเพิ่งขายให้เฮียไปเมื่อวานเอง
เฮียมอดเฮียมอด เฮีย
เฮ้ยเสียงดังไวๆเรียกชัดๆหน่อยเฮียเฮีย
เฮียเมื่อกี้ผมเจอลูกค้าชายหญิงอ่ะที่มาร้านเฮียเมื่อเช้าอ่ะเอาผ้าร้านเฮียไปขายที่ร้านฉันด้วยแหละ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ ไอ้คู่นั้นไม่ได้ซื้อผ้าร้านเฮียนะเมื่อเช้าอ่ะ
เอ้าไม่ได้ซื้อแบบนี้ก็แสดงว่ามันขโมยผ้าไปดิเฮีย
นั่นไงว่าแล้วเชียว แม็ก งั้นเดี๋ยวพาเฮียไปร้านน้ำคิมเลยนะ
ได้เฮียไปมอไซค์ผมเลย
โอเค เด็กๆดูร้านกันนะเดี๋ยวเฮียมา โดนต้องโดน ไปแม็กไป แม็กไปดิ
น้ำมันหมดอะเฮีย
ไอ้แม็กไอ้แม็ก
โอ้ยโอ้ย
น้ำมันหมดแล้วทำไมไม่เตรียมมา
โอ้ย ไม่รู้ว่ารีบอะ
ไปเลย
เดี๋ยว แล้วเฮียจะทำอะไรอะ
เอ้าไม่เข็นได้เดี๋ยวเข็น โอ้ยเดี๋ยว นี่เฮีย
ครับงั้นเราวิ่งไปดีกว่าเฮียไป
วิ่งเหรอ
เอาขาตั้งลงเร็วเฮียไปเร็วไป
เออคุณคะ เร็วๆหน่อยค่ะ
ใช่ครับพวกเรารีบมากเลยครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนะคะ
โอ้โหเฮียวิ่งเร็วๆดิเดี๋ยวมันก็หนีกันไปหมดหรอก
โอ้ยก็รีบที่สุดแล้วเนี่ย มันหนักท้องเหรอวิ่งช้าเลยเนี่ย
โอ้ยไป
นี่คุณ จะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยถ้าไม่รับซื้ออ่ะฉันจะได้ไปขายร้านอื่น
นั่นน่ะดิพวกเรารีบอยู่นะ
รอสักครู่นะคะ
นี่ โทรหาใครคะ
เปล่าค่ะโทรหาคนรู้จักค่ะ
ถ้างั้นฉันเปลี่ยนใจฉันไม่ขายแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณ
ฉันบอกว่าฉันเปลี่ยนใจไงไม่ขายแล้วไปยุทธ เฮ้ยฉันว่าเจ้าของร้านอ่ะมันมองเราแปลกๆว่ะ มันต้องสงสัยอะไรเราสักอย่างแน่ๆเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิพี่ผมว่าเราไปขายที่อื่นไกลๆกันดีกว่า
เออไป
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ ผ้าไหมนั่นฉันซื้อต่อ10,000จะขายไหมคะ
ขายค่ะ
ขายครับ
งั้นเชิญค่ะ
เฮ้ย ค่าผ้า จ่ายมาสิ จ่ายมา
จับได้แล้วไอ้ผู้หัวขโมย
เฮ้ยพวกแกมาได้ไงวะ
เกือบไม่ทันแล้วไหมล่ะดีนะเฮียโทรมาก่อน
แม็ก เดี๋ยว เฮียขอยืมโทรศัพท์หน่อยแป๊บนึง
เฮีย
ฉันเปลี่ยนใจแล้วฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ขาย ไปยุทธ
ฮัลโหล น้องคิมมาจ้า นี่เฮียมดเองนะ น้องคิม ไอพี่น้องสองคนที่ไม่เอาผ้าไหมสีแดงไปขายอ่ะมันเป็นขโมยนะ ยังไงอ่ะอย่ารบกวนน้องคิมเนี่ยถ่วงเวลาไว้หน่อยนะ เฮียกำลังไปจ้า ขอบใจนะจ้า
ค่ะค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันไว้
เฮีย คุยกับหญิงนี่ไม่เหนื่อยเลยเนาะ
เดี๋ยวไม่รอ
ไปเฮียต่อ ไป
นี่ พวกแกฉลาดมากเลยนะ ที่ขโมยผ้าฉันมาได้อะ แต่ยังไงพวกแกก็โง่ ที่ดันเอามาขายร้านแฟนเอ้ยร้านคนรู้จักฉันอะ
นี่พวกแกรู้จักกันเหรอ ไอ้ยุทธทำไมมึงไม่สืบให้ดีก่อนวะว่ามันรู้จักกันอะฮะ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะพี่
นี่ ไม่ต้องเถียงกันเลย ไปเถียงต่อที่โรงพักเลยแม็ก พาไปโรงพัก
ครับเฮียไป
ไม่ไปเว้ย
ไป ไป ไป
น้องคิม มันทำร้ายอะไรน้องคิมหรือเปล่าจ๊ะ
เฮียไม่ไปโรงพักเหรอ
จ้ะ แต่น้องคิมถ้าเราเอาร้านสองร้านเรามารวมกันเนี่ยร้านเราจะใหญ่ที่สุดในย่านนี้เลยนะ
ไปโรงพัก
จ้า ไม่ใจอ่อนเลย
พี่ครับเอาบะหมี่หมูแดงขึ้นครับ
ได้ครับรอแป๊บ
ครับ
อ่ะนี่ คุณสั่งบะหมี่แล้วจะไปไหนครับ นี่ คุณขโมยเป็ดย่างผมเหรอ
เปล่านะครับผมไม่ได้ขโมยนะครับ
นี่เหรอเรียกว่าไม่ได้ขโมย
ผมขอโทษนะครับ ผมหิวข้าวอะครับ แต่ผมไม่มีตังค์
โถ่เอ้ย ไม่มีตังค์ ทำไมไม่บอกจะขโมยของทำไม
แล้วถ้าผมขอฟรีคุณจะให้ผมกินเหรอ
มานี่ มากับผม นั่งรอตรงนี้รอแป๊บ
โหน่ากินมากเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ
เรียบร้อยแล้วกินได้เลยฉันให้กินฟรี
ขอบคุณครับ ไม่คิดตังค์แน่นะครับ
อืม
อร่อยมากเลยครับ ถึงว่าสิร้านคุณถึงขายดีอ่ะ ขอบคุณครับ
ค่อยๆกินนะ
ครับ
อ้าว นึกว่าใครที่ไหนน้องไอซ์เพื่อนน้องชายฉันเองเหรอเนี่ย
พี่แอนสวัสดีครับพี่ ไปไงมาไงเนี่ย เฮ้ยเดวิดเฮ้ยไม่เจอกันนานเลยนะเว้ย สบายดีปะเนี่ย
ฉันก็ต้องสบายดีอยู่แล้วสิวะ นี่แกไม่เห็นเหรอ ว่าฉันขับรถอะไรมา
แล้วเธอละไอซ์สบายดีไหม <laughs> มาขายบะหมี่จับกังแบบเนี้ยดูท่าทางเนี่ยจะลำบากแย่เลยเนาะ
โหยไม่หรอกครับพี่ ผมอะสบายดีครับแล้วก็มีความสุขมากด้วย
ไอซ์ ไม่ต้องมาโกหกหรอกว่ามีความสุขอ่ะ คนจบป.ตรีแบบเธอเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีความสุขไม่มายืนขายบะหมี่จับกังอยู่แบบนี้หรอกเนาะ ว่าไหม
เออ นั่นน่ะสิไอ้เรียนจบตั้งป.ตรีเนี่ย แต่มาขายบะหมี่จับกังนี่นะ
เรียนจบป.ตรี แล้วทำไมจะขายบะหมี่จับกังไม่ได้อะ โหสมัยนี้เนี่ย คนเรียนจบป.ตรีอะเป็นพ่อค้าแม่ค้ากันตั้งเยอะแยะ
ก็มีแต่พวกที่ไม่เอาไหนไงที่บริษัทดีๆเนี่ยเขาไม่รับเข้าทำงานก็เลยต้องมายืนขายบะหมี่จับกังอยู่แบบนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าแกเก่งจริงเนี่ยนี่ต้องแบบน้องชายฉันนี่ทำงานบริษัทใหญ่มีรถเก๋งขับมีทองใส่แถมยังซื้อทองให้พี่สาวใส่อีกด้วย
เป็นพนักงานบริษัทเนี่ยได้เงินเดือนเยอะถึงขั้นซื้อรถซื้อทองได้เลยเหรอครับ
แล้วนี่แกเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วยฮะ
ก็ไม่ได้อยากยุ่งหรอกครับ ผมก็เคยทำงานบริษัทเหมือนกันอย่าว่าแต่ซื้อรถซื้อทองเลยนะครับเงินเก็บเนี่ยแทบจะไม่มีที่น้องชายคุณพูดมาเนี่ยมันฟังดูแปลกๆนะครับ
นี่แกเงียบไปเลยนะ แกกับฉันเนี่ย มันคนละระดับกัน อย่าเอาฉันไปเทียบกับแก ฉันเนี่ยพนักงานดีเด่นของบริษัทเลยนะเว้ย แล้วมันแปลกตรงไหน ที่ฉันจะมีรถขับ มีทองใส่
เอาละเอาละ อย่าทะเลาะกันเลยนะครับ ถ้าชีวิตของพี่แอนกับเดวิดดีอ่ะ ผมก็ดีใจด้วยนะครับ
นี่ ไม่อิจฉาน้องชายฉันเลยเหรอ
แค่ผมขายบะหมี่เนี่ยก็ยุ่งมากพอแล้วครับไม่มีเวลาไปอิจฉาชีวิตใครหรอกครับ
ก็อิจฉาที่เธอกับเดวิดเนี่ยเรียนจบป.ตรีเหมือนกันแต่ว่าเดวิดอะได้ดีกว่าส่วนเธอเนี่ยก็มาขายบะหมี่จับกังอยู่แบบนี้ไงอ๋อแล้วที่สำคัญนะตอนเธอเรียนเนี่ยเธอก็ได้ที่หนึ่งตลอดไม่ใช่หรอถามจริงไม่อายหรอที่เด็กเรียนเก่งแบบเธอเนี่ยต้องมาขายบะหมี่จับกังอยู่ข้างถนนแบบเนี้ย
คนเราอ่ะทำมาหากินสุจริตทำไมต้องอายด้วยล่ะครับ คนที่ต้องอายเนี่ยคือคนที่คดโกงทำผิดกฎหมายต่างหากเลยครับเดี๋ยวผมขอตัวไปลวกบะหมี่ก่อนนะครับ
โอ๊ย ชีวิตตกต่ำแล้วยังทำตัวเป็นพระเอกอีก เดวิดไปกันเถอะ แบบเนี้ยเพื่อนเก่าแก คงจะอายจนเอาหน้าเนี่ยมุดหม้อบะหมี่แล้วแหละ <laughs>
คุณไม่คิดว่ามันแปลกๆหรอครับผู้ชายคนเมื่อกี้เป็นแค่พนักงานบริษัทธรรมดาแต่มีทองใส่อย่างกับเป็นเจ้าของบริษัทเลยนะครับ
โอ้ยช่างเขาเถอะครับ คุณน่ะรีบกินบะหมี่ได้แล้วครับอืดหมดแล้วน่ะ
อ๋อครับ
ถ้าไม่อิ่มบอกผมนะ
อ๋อได้ครับ
เฮ้ยนั่นมันไอ้ไอ้นี่หว่ามาทำอะไรที่โรงรับจำนำวะน่ะ
สงสัยจะร้อนเงินจนเอาของมาจำนำหรอมั้ง
<laughs> คนอย่างมันมีของมีค่ามาจำนำด้วยเหรอวะ <laughs> เอ้ยแต่จะว่าไปอ่ะ พี่ขอข้อมือทองที่แกซื้อให้อ่ะเอาไปจำนำได้ปะอยากมีเงินใช้อ่ะ
เฮ้ยไม่ได้นะพี่ทองเนี่ย ผมเก็บไว้เก็งกำไรถ้าพี่อยากได้เงินอ่ะเดี๋ยวผมค่อยให้วันหลังนะ
เออได้วะ
เฮ้ยโอ้ยใครโทรมาวะเนี่ย
นี่ เดวิด ทำไมแกไม่รับไปวะเรื่องจะได้จบๆสักทีอุ้ยน่ารำคาญโทรอยู่นั่นแหละ
ค่อยรับทีหลังก็ได้พี่
เฮ้ยไอ้ไอ้มันกำลังไปแล้วอะพี่ว่านะเราตามไปเยาะเย้ยมันดีกว่า
อ้าว
อะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะมาขอกินฟรีอ่ะ
ไม่ใช่ครับผมอ่ะอยากมาช่วยคุณเปิดร้านตอบแทนที่คุณทำบะหมี่ให้ผมกินเมื่อวานเนี่ยครับ
โหยไม่เป็นไรบะหมี่แค่ชามเดียวเอง
ไม่ได้ครับผมอยากช่วยจริงๆเพราะคุณน่ะเป็นคนดีนะให้ผมช่วยนะครับ
ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวผมทำบะหมี่ให้กินอีก
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
ไป
เออขอโทษนะครับ
อ๋อครับ ขอโทษนะครับพอดีร้านยังเปิดไม่เสร็จนะครับลูกค้า
คือพอดีผมไม่ได้มาซื้อบะหมี่ครับ ผมมาตามหาคน พวกคุณสองคนรู้จักไอ้หมอนี่ไหมครับ
ไอ้เดวิด
ไอ้นี่มันเพื่อนคุณคนเมื่อวานนี่
พวกคุณสองคนรู้จักมันด้วยใช่ไหมครับ ตอนนี้มันอยู่ไหนครับ
อ๋อพอดี มันเป็นเพื่อนเก่าของผมนะครับแต่เราไม่ได้เจอกันนานแล้วครับแล้วก็เพิ่งมาเจอกันเมื่อวานนี้ บ้านมันอยู่ ทางขวานู่นนะครับเดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวาอยู่ซอย3ครับ
ขอบคุณมากครับ
ว่าไงจ๊ะไอซ์ เมื่อกี้เนี่ยฉันเห็นไปโรงรับจำนำอ่ะทำไมเดี๋ยวนี้ตกอับจนต้องเอาของไปจำนำเลยเหรอ
พี่แอนเดวิด เออ เมื่อกี้มีคนมาตามหาแกด้วยนะเว้ยเดวิด
ใคร เดวิดใครมาตามหาแก
เออผมจะไปรู้ได้ไงพี่ ผมว่าไอ้มันน่าจะเปลี่ยนเรื่องมากกว่า มันคงกลัวที่เราจะพูดเรื่องที่มันไปโรงรับจำนำละมั้ง
จริงด้วยสิหรือว่าแกจะอายฮะก็เลยเปลี่ยนเรื่องคุย
ไม่เชื่อก็ตามใจนะครับ ผมขอตัวไปทำงานต่อนะ
เดี๋ยวก่อนไอ้ แกยังไม่ตอบฉันเลยนะว่าแกเอาอะไรไปจำนำและทำไมต้องจำนำด้วยหรือว่าแกเนี่ยเดือดร้อนเรื่องเงินเหรอ
ผมจำเป็นต้องตอบคำถามพี่แอนกับเดวิดด้วยเหรอครับ เพราะมันเป็นเรื่องของผม
นี่ แกว่าเราสองคนเผือกเหรอ
ผมไม่ได้ว่านะครับ พี่พูดเองนะครับ
ไอ้ มันจะมากเกินไปแล้วนะก่อนที่แกเนี่ยจะว่าพวกฉันแกเคยส่องหม้อน้ำซุปบะหมี่ของแกชะโงกดูเงาตัวเองไหมว่าแกกับพวกฉันเนี่ยมันอยู่คนละระดับ <laughs> นี่ก่อนจะปากดีอ่ะช่วยสำเนียกตัวเองด้วยว่าแกเป็นใครแล้วฉันเป็นใครไอ้พ่อค้าข้างถนน
ก็ได้ พวกพี่อยากรู้ใช่ไหมว่าผมอะไปโรงรับจำนำทำไม ผมไปซื้อทองมาครับ พอดีเจ้าของร้านบอกว่ามีทองหลุดจำนำ ผมก็เลยไปซื้อเก็บไว้
นี่ แกไม่ได้เอาทองไปจำนำหรอกเหรอ
ไม่ครับ ผมไม่ได้เดือดร้อนนี่ครับ ผมจะทำแบบนั้นทำไม
<laughs> เป็นไงล่ะครับ ดูถูกเขาไว้เยอะ เงิบเลยอะดิ
ไอ้เดวิด
สวยแล้ว
นี่แกเอารถฉันขึ้นมาเลยนะเว้ยเดี๋ยวแกบอกจะยืมแค่2 วันไงนี่2 อาทิตย์แล้วนะเว้ย
เดี๋ยวนะ รถแกหมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความว่าไอ้รถคันเนี้ยมันเป็นรถของฉันที่มันขโมยมาไง
เปล่านะเว้ย ฉันไม่ได้ขโมย
งั้นแกก็จ่ายค่าเสียหายมาฉันคิดวันละ10,000
ฮะวันละ10,000
ถ้าแกไม่จ่ายมาฉันแจ้งตำรวจจับแกแน่
นี่มันเรื่องอะไรกันเดวิดไหนบอกว่าเนี่ยรถแกไง
โถ่ย ใครมันจะไปรู้ว่าเจ้าของรถมันตามมาถึงที่เนี่ย
ไอเดวิด นี่แกโกหกฉันเหรอโอ๊ยแล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ยที่ไปคุยกับคนอื่นเขาไว้เนี่ย
ก็เอาไว้ที่เดิมนั่นแหละพี่แต่ตอนเนี้ยพี่มีก่อนไหม70,000เอามาจ่ายมันก่อนไม่งั้นน่ะ มันเอาผมเข้าคุกแน่
จะบ้าเหรอฉันไม่มีหรอก70,000อ่ะ แกก็เอาทองแกไปขายสิ
ขายไม่ได้นะพี่
ทำไมจะขายไม่ได้ก่อนที่แกจะเก็งกำไรเนี่ยเอาเงินไปใช้หนี้เขาก่อนไหม
คือ ผมไม่ได้จะเก็งกำไรอะไรหรอกแต่ว่าทองเนี่ย มันขายไม่ได้เพราะมันเป็นทองปลอมอะพี่
ฮะ ทองปลอม อย่าบอกนะว่าที่ฉันใส่อยู่นี่ก็ทองปลอมอ่ะ
<laughs> ว่าแล้วว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆ
สงสัยเก่งขนาดนี้เนี่ยต้องไปเป็นนักสืบแล้วนะ
เออไอ้ เออ แกพอจะมีเงินให้ฉันยืมสัก70,000ไหมวะ
70,000อ่ะฉันมี แต่ฉันไม่ให้ยืม
งั้นถ้าพวกแกไม่มีเงิน ก็ไปโรงพักกับฉัน
โอ้ย
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่นะ
โชคดีนะครับ นี่สินะครับ ที่เขาบอกว่าอย่าดูถูกการศึกษาและก็อาชีพของคนอื่น
เฮ้ยแต่เรื่องหน้าไปเป็นนักสืบนะ
โอ้ยสบายอยู่แล้วยิ่งตกงานอยู่ด้วย